ເອົາ ເອົາ ປູແດງທີ່ເຮົາໄດ້ມາມື້ນັ້ນນະ ຍັງຫຼາຍໂຕຢູ່ເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ມານາກັບແມ່ມື້ນີ້ກິນອີ່ມຢູ່ດອກ ສອງຄົນນະ. ນັ້ນນະ ໄປແລ້ວ ໂຕໃດພະນັ້ນນະ. ໄປແລ້ວ.
ເປັນບາດນີ້ ເອົາຕົວນີ້ອອກກໍພໍຕິ. ເຈີຍບໍ່ໄດ້ນີ້ນະ ເຈີຍ ເຈີຍ.
ທັກທາຍສະບາຍດີຍາມແລງໆ ມື້ນີ້ເຮົາກໍມານາຄືເກົ່າ ມາແລ້ວກໍໄດ້ຍ່າງມານະ ຍ່າງມາກໍເຮັດທາງໄປນຳທາງເດີທຸກຄົນເອີຍ. ໂຕນີ້ມັນຂີ້ຕົມ ເຮົາຊິຖາງທາງລິໃໝ່. ນີ້ ທາງນີ້ມັນຂີ້ຕົມຫຼາຍ ລົດໄປບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ໂອ້ ລົດລົງກໍລິບເລີຍນະ ທາງນີ້ນະ. ທາງມານານຳດຽວ ພາດຽວເຮັດສອງຄົນ ທາງລັດໄປນີ້ເລີຍ ພຸ້ນ ສ່ຳທາງເຂົ້າປ່າເລີຍ.
ຊ່ຳມັນແຫ້ງ.
ເອີ ພຸ້ນ ຊ່ຳມັນແຫ້ງ ເຮົາຊິໄປທາງນີ້ ທາງລັດໂຄ້ງໄປນີ້ເລີຍ.
ທຳໄດ້ບໍ່?
ເອົາເນາະ
ທາງຂຶ້ນຕົງນີ້ ທາງຕົງນີ້ໄດ້ເນາະ.
ໂອ້ ເປັນບາດນີ້ ເອົາຕົວນີ້ອອກກໍພໍຕິ. ເຈີຍບໍ່ໄດ້ນີ້ນະ ເຈີຍ ເຈີຍ.
ຂຶ້ນໄປ.
ຫຼັງມັນຕົກນີ້ແລ້ວ ທຶບ. ດອດນີ້ ປ່ອງນີ້ ດອນນັ້ນຄົດ ລິເອົາ ໄດ້ຢູ່ດອກ. ຕອນນີ້ເຮົາເຮັດດອນນັ້ນແລ້ວ ແລ້ວເຮົາຊິມາເຮັດດອນໂຮຍນີ້ນະ. ໂຮຍນີ້ກໍມັນເປັນຫອມນະ. ກີ້ນີ້ເຮົາຖາງລັດ ຖາງລັດແລ້ວມັນແລ້ວແລ້ວ. ເອົາມານາ ມັນນີ້ກໍມາກັບແມ່ນະ ໄດ້ຍ່າງມານະ. ໂອ້ ຕັດພົດເຊີດູ ທາງລຸ່ມນະ ທາງລຸ່ມນະ ຕົວໄດ້ຂຸດເຊີເອົາ.
ໄດ້ບໍ່ຕາດນະ? ນີ້ເຮັດທາງເຮົາກໍໄດ້ແລ້ວແລ້ວນະນີ້ ເຮົາຖົມພໍມັນໄປໄດ້ນີ້ນະທຸກຄົນເອີຍ ເພາະວ່າຢ້ານຝົນມັນບໍ່ທັນໝົດນະ ຝົນໝົດເຮົາຊິມາແປງໃໝ່. ໂອ້ ຮ້ອນຫຼາຍ. ໄປ ບັດນີ້ເຮົາກໍໄດ້ໄປນາເລີຍ ຍ່າງໄປນາເລີຍນະບັດນີ້ນະ. ເອົາມາເຮັດທາງສ່ຳພໍມັນໄປໄດ້ ບໍ່ເຮັດໄປບໍ່ໄດ້ ທາງກະ ໂອ້ ແຕ່ໂຮຍແຕ່ຫອມທັງໝົດ. ໄປຍ່າງໄປນາເລີຍນະບັດນີ້. ທາງໄປນາກະຂີ້ຕົມຄົນເລີຍ. ຕົວໜ້ານີ້ກໍໜອງນະ ໜອງແຕ່ບໍ່ຄາດອກຊັ້ນນີ້. ເຂົ້າດົງແລ້ວນີ້ ນົກກໍຮ້ອງຫຼາຍຢູ່ນະທຸກຄົນເອີຍ. ໂອ້ ນົກນ້ອຍ.
นกมันกินมาใหม่มาค้อมนะเดี๋ยวนี้มาค้อมสุกแล้ว ต้นไม้ก็หลายจนไม้ใหญ่นะ
เก็บมันก็บอก
ไม้ลายอยู่นะแถวนี้สปลาบอยู่เลย ต้นบกกันเลยกะ โอ้ เก็บมากระบกบ่ มักบกโบราณใช่ตะป่าตะป่าลาย นี่ก็ลายอยู่นะพังดินหมดเลย มาตามทางในรถเขาเหยียบลงดิน ต้นไม้ก็ใหญ่หลายเลยทุกคน เปื่อย ต้นไม้ใหญ่ แถวต้นไม้ใหญ่หลาย ต้นบกต้นนี้ทุกคนเลยนี่ ต้นไม้กระบก ยาวเติบอะ ตัวเมหาเก็บมากระบก ต้นนั้นก็ต้นกระบกเลย ยาวโอ้ ตอนนี้มาฮอนหน้าแล้วนะ พวกเทงหน้ากัน ทางนั้นคือสิมืดผลนะทุกคนเลยผู้ ฝนสิตกบอบแรง เอาไผ่ตู้ แล้วก็หัวจิไข่ นำเฮาสิ เฮ็ดอบกระปูนะมื้อนี้นะ มีเมนูอบกระปู เพราะว่ากระปูที่เฮาไปจกแต่มื้อนั้นนะ ตอนนี้ก็ กำลังฮ้อนอยู่นะทุกคนเลยมาแต่ยางมาก็เฮ็ดทางมานำแล้วก็ทางป่าลัดมานำในนะ มาฮอดทีแล้วเฮาก็สิได้ เฮ็ด เมนู อบกระปูนะมื้อนี้นะกระปูแดงที่เฮาไปจกมื้อนั้นกับเมหัวหน้าดอน ไปจกพูนไหหัวหน้าดอนพูนนะเฮามามื้อนี้ก็ เฮากินยังบ่ทันหมดมื้อนี้เฮามาเฮาก็เฮ็ดเมนูอบกระปู ปูแดงที่เฮาได้มามื้อนั้นนะ ยังหลายโตอยู่เลยทุกคนเลย มาหน้ากับเมมื้อนี้ กินอิ่มอยู่แล้วสองคนนะ นั่นน่ะไปแล้วตัวใดพระนั่นน่ะ ฮ่าไปแล้วฮ่า
จับไหม
โอ้ย ໂອ້ ມັນໜີບ <laughs> ອໍ ໂຕ ນັ້ນນະ ເລີຍຈະຍິ້ມເລີຍ. ອົບເປັນໂຕເລີຍບໍ່ ຫຼືແກະບໍ່?
ບໍ່ ເປັນໂຕເລີຍ.
ເປັນໂຕເລີຍ ຍັງແຊບ.
ເອົາ ໄດ້ຊິ ເອົາກ່ອນ. ເອີ ອັນນີ້ເປັນຕູ້ຂອງໃຊ່. ຕັ້ງໜູເນາະ.
ກະທຽມເດ້ ນີ້ກະທຽມ ຊື້ກະທຽມນຳ.
ມັນຊື້ນ້ຳໄດ້.
ຊື້ນ້ຳບໍ່?
ບໍ່.
ເອີ ອົບແຫ້ງເລີຍ. ຝົນກໍຕົກນະທຸກຄົນເອີຍ ມີລົມນຳ. ເມື່ອກີ້ນີ້ເຮົາຄ່ອຍເຫັນມືດຝົນມາ ບໍ່ໄດ້ຕົກເລີຍຝົນກະ. ໝໍ້ອົບກະປູເຮົານະ ຝົນກໍຕົກທຸກຄົນເອີຍ ດຽວນີ້. ດອຫອມລະ. ຝົນກໍຕົກບໍ່ແຮງປານໃດ ປະມານແຂ້ງເປະນະ. ຕົກແຮງທີ່ເຮົາຊິໄດ້ຢາມໂຕ່ງ ເອົາປາຊິວເບິ່ງ ໃຫ້ມັນຕົກມາໂລດຝົນນະ. ໂອ້ ຕົກແຮງເຕີບເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ໂອ້ ເຫັນຕົ້ນໄມ້ແລ້ວ ມີລົມນຳ.
ถือว่าตกแห้งเติบนะฝนนะ แปลกแจ่วจำก่อนนะทุกคนเลย มีเครื่องครบสิเฮ็ดน้ำแจ่วน้ำจิ้มครับ อันนี้มันอยู่หาอยู่หน้าเฮามันบ่มี เอาตามธรรมชาตินี่แหละ ปูเขาก็ได้สุกเลยนะ
หอมอร่อย
ป้าต้องหอมไปที่แซ่บไปเลยทุกคนเลย อบกระปู ปูแดง ปูนี่มันอยู่แบบตามดงนะ กระปูค่ายพัดมันอยู่ตามน้ำตามหอง ตัวนั้นมันก็อยู่ตามดงคือเดียว ตัวกระปูค่ายนะมันอยู่ตามหองน้ำไหลแบบอยู่ดง
หมอเป็นปิ่นเลย
อันนี้อบกระปูเขาก็ได้ชุกเลยนะทุกคนเลยเฮามามันนี่ก็มาแปลงทางมานำทาง แปลงทางมาหน้าเฮานะมันตัวใดมันขี้ตมก็เฮาทางลีตัวใดมันเป็นหองน้อยๆนี่ก็เฮาก็ ขุดดินถม พอได้ให้มันมาสะดวกสบายนะ มาหน้านี่เฮาได้มาคู่มือหลังจากเฮามาหน้าแล้วก็ เฮาเข้าป่า นำ ลงมาแตะป่าแล้วก็เฮาก็ได้มาหน้ามาเลี้ยงงูเลี้ยงควายคือเก่านะทุกคนเลย วันนี้ก็มาเด้อทุกคนกี่ข้าวอบกระปูเมื่อกี้นี้ก็ฝนตกแห้งๆ
กินบ่เป็น
กะบ่พอไหลเฮาโต้งช้ำน้ำก็ได้
ปูแดงมันไข่
โอ้นี่ ตัวแม่ไข่ยังดี
น่ะไข่มันจะเป็นทอง
นะไข่มันนะ ไข่อยู่ท้องมันเลยอยู่อ่องมันเลยยามเดือน5เดือน6แล้วมันสิ ออกลูกเลยก็มันก็ไปฝนตกไหมมันก็สิออกไล่ลูกมันเลยตัวนี้นะ
มันกบ
แซ่บอ่ะ
มันไข่กับแดง
แซ่บนะกระปูนี่หอมๆรสชาติมันนะ หอมๆมันๆ
มันออก มันกับมือ มันแดงครับ
นี่มองไข่มัน ไข่มือแซ่บอ่ะ ตัวนี้คือตัวแม่ตัวนี้นะ อ่ะมาวันนี้ก็เฮาได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนะ วันนี้ก็อบกระปูแดง เฮาหามาตั้งแต่ ไปไหโหนาดอน พาแม่แตงโมไปจอบไหไปหามะควิดมะคือ เมื่อนั้นก็จกกระปูน้ำนะหลายคน ทีมงานเฮาก็มาก็เฮามาหน้ามื้อนี้ก็เฮาก็ได้แปลงทางอันนั้นมานำ มาฮอนหน้าเฮาก็ได้อบกระปูกินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็คลิปเฮาก็จบลงเพลงนี้ คลิปหน้าพอกันไหมขอบใจผู้ติดตามและรับชม คลิปหน้าพอเดียวไหม